ก็หลังจากอบนะครับหมูแดงเสร็จนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ หั่นหนาๆได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะแข็งเนาะเนี่ยกดดูก็รู้นะครับนะ ยิ่งถ้าหมักข้ามคืนนะครับมันจะยิ่งมีความแบบ หอมนะครับแล้วก็นุ่มเด้งเข้าเนื้อมากกว่านี้
ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับและ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเริ่มจากวันนี้ผมเตรียมหมูนะครับเนาะ วันนี้ผมใช้เป็นหมูไหล่แบบนี้นะครับหั่นเป็น เส้นๆนะครับเนาะส่วนนี้เนี่ยใช้ประมาณ1กิโลกรัมนะครับก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับซึ่งผมคิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็ลองทำแล้วเนี่ยอร่อยมากๆนะครับเลยอยากจะมาบอกต่อนะครับ เริ่มจากใส่ น้ำตาลทรายนะครับลงไป นะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยผงพะโล้นะครับ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นนะครับตามด้วยตัว เบกกิ้งโซดาครับ1/4ช้อนชา ตัวนี้จะช่วยให้หมูนุ่มแล้วก็อร่อยนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยซอสพริกนะครับอันนี้เป็นซอสพริกนะครับที่ผมทำขึ้นมาเองเนาะ ก็ใครสนใจนะครับตามไปดูได้นะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกทำเองนะครับใช้ซอสพริกสูตรศรีราชาได้เลยนะครับนะนี่แบบนี้เนาะ ใส่ลงไปเลย ต้องบอกว่าซอสพริกสูตรนี้ค่อนข้างที่จะเผ็ดนะครับใครไม่สะดวกทำนะครับก็ ใช้สูตรที่มีขายตามท้องตลาดก็ได้นะครับแต่แนะนำเป็นสูตรเผ็ดนะครับที่เป็นสูตรศรีราชานะครับ นะจากนั้นนะครับตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ทั้งหมด5ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ ทั้งหมด3ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่โคชูจังนะครับนะที่เป็นกล่องแดงนะครับกล่องฝาแดงนะครับแบบนี้ ลงไปนะครับ1ช้อนชานะครับ บอกเลยนะครับว่าสูตรนี้อร่อยมากนะครับลองไปทำดูเนาะ จากนั้นนะครับตามด้วยเหล้าจีนนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วย แบะแซนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำเปล่านะครับ ทั้งหมด10ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็สีผสมอาหารนะครับ สีส้มแดงเนาะ นี่ก็ประมาณ เกือบ1ช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่าใครชอบสีแจ่มๆนะครับก็ใส่เพิ่มได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยผงปรุงรสนะครับ1ช้อนชา แล้วก็เกลือนะครับ อีก1ช้อนชานะครับ สูตรนี้เราจะทำแบบค่อนข้างเข้มข้นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อนะครับจากนั้นผมจะใช้ถุงมือนะครับขออนุญาตใช้ถุงมือเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะติดมือนะครับ จากนั้นก็ขยำนะครับ ผสมนะครับคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ นี่ก็ใช้เวลานวดนะครับจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ละลายดีเนาะ หลังจากผสมทุกอย่างนะครับจนละลายดีเนาะจะได้แบบนี้นะครับ สีน่ากินมาก ผมจะใช้ส้อมนะครับ จิ้มลงไปนะครับ จิ้มลงไปที่เนื้อหมูนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวหมูนะครับมีความนุ่มเนาะแล้วก็ ตัวน้ำซอสนะครับจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้หมูแดงของเรานะครับ อร่อยมากๆนะครับ นะ หรือใครไม่สะดวกจิ้มนะครับไม่ต้องจิ้มก็ได้เนาะ ผมบอกว่าสูตรน้ำซอสอันนี้ก็คือแบบ เข้มข้นมากนะครับ แล้วก็จะมีความแบบกลมกล่อมนะครับหอมๆเนาะ นะครับน้ำซอสมันจะท่วมๆแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ จิ้มให้ทั่วนะครับแบบนี้ ครับ แล้วก็ หมักทิ้งไว้นะครับอย่างน้อยเนาะ 5-6 ชั่วโมงนะครับหรือว่าจะหมักทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะครับยิ่งข้ามคืนก็จะยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ารสชาติเนี่ยจะซึมเข้าเนื้อหมูได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะนำไปเข้าตู้เย็นนะครับทิ้งไว้ข้างนอกก่อนนะครับอย่างน้อย1ชั่วโมงนะครับแล้วค่อยนำเข้าตู้เย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันหลังจากที่หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่หมักหมูแดงเรียบร้อยนะครับก็จะได้แบบนี้นะ เห็นไหมสีสวยๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้หมักข้ามวันนะครับผมใช้เวลา10ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับว่า10ชั่วโมงมันอร่อยแล้วก็นุ่มไหมนะครับ ยิ่งหมักนานยิ่งเข้าเนื้อยิ่งอร่อยนะครับ ก่อนที่จะอบนะครับก็ นี่เอา ตัวหมูนะครับชุบซอสอีกทีนะครับ แล้วก็วางลงไปเลยอันนี้ผมใช้หม้ออบลมร้อนนะครับนะ ใครจะนำไปย่างนะครับหรือนั่นมีเตาอบอื่นๆก็ใช้ได้นะครับแต่แนะนำให้ใช้เตาอบหรือย่างนะครับเพราะมันจะอร่อยกว่านะครับ ส่วนน้ำที่เหลือนะครับเก็บไว้ทำตัวน้ำราดข้าวหมูแดงได้นะครับหรือว่า ใครจะเก็บไว้หมักต่อก็ได้นะครับเป็นหัวเชื้อเนาะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะอบนะครับใช้ไฟประมาณ190 องศานะครับอบจนกว่าจะสุกนะครับโดยใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็หลังจาก อบนะครับหมูแดงเสร็จนะครับใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะครับหรือใครจะให้มันขึ้นเกรียมๆแบบนี้นิดนึงก็ได้นะครับมันจะมีความหอมเนาะ ดูแบบว่าชุ่มฉ่ำมันเงานะครับแล้วก็ น่าอร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหั่นกันดูนะครับอันนี้หลังจากที่ผมอบเสร็จนะครับผมก็พักสักครู่หนึ่งนะครับ20 นาทีเนาะให้หมูมันเย็นตัวลงนะครับเพราะว่าถ้าหั่นร้อนๆเนี่ยน้ำในหมูมันจะไหลออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะว่าเป็นไง อันนี้ผมหั่นหนาๆเลยเนาะ นุ่มมากนะครับเห็นไหม เหมือนแบบหมูแดงแบบ สไตล์ฮ่องกงเลยนะครับอันนี้ กลิ่นหอมมากนะครับ หั่นหนาๆได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะแข็งเนาะเนี่ยกดดูก็รู้นะครับนะ ยิ่งถ้าหมักข้ามคืนนะครับมันจะยิ่งมีความแบบ หอมนะครับแล้วก็นุ่มเด้งเข้าเนื้อมากกว่านี้นะครับนี่ก็คือแบบ เข้าเนื้อแล้วนะแต่ว่าถ้าค้างคืนนะครับนุ่มกว่านี้อีกเนาะ ผมบอกเลยรับประกันนะครับ สูตรนี้นะครับหอมเนาะ แล้วก็นุ่มเด้งแน่นอนแค่กดลงไปเบาๆเนี่ยขาดละ น่ากินมากนะครับ เดี๋ยวผมจัดลงจานนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมูแดงนะครับสูตรง่ายๆนะครับนะ เป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าบอกเลยครับว่าทำออกมาคือแบบอร่อยเหมือนไปกินภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารดังๆเลยนะครับบอกว่า อยากให้ลองมากๆนะครับสูตรนี้ หั่นหนาๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวแห้งไม่ต้องกลัวแข็งนะครับ ข้างในเนี่ยชุ่มฉ่ำนะครับเข้าเนื้อ จุยซี่มากๆนะครับ ดูดิ หนาๆอย่างเงี้ย คือแบบ เด้งๆเลยนะ ไม่มีแห้งไม่มีแข็งครับเดี๋ยวชิมรสชาติดูนะครับ นะนี่ขนาดหมักแค่10 ชั่วโมงนะครับถ้าหมักข้ามวันนะครับเด็ดกว่านี้อีก ตัวรสชาติของหมูแดงสูตรนี้เนี่ยข้างนอกนะครับจะมีความหวานๆเค็มๆนะครับมีกลิ่นหอมเครื่องเทศที่เราใส่ลงไปนะครับนะมีความกลมกล่อมนะครับสีเนี่ยไม่ได้จัดจ้านมากใครอยากได้สีแดงๆเพิ่มนะครับ ก็ใส่สีเพิ่มนะครับนะ แต่ต้องบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆยิ่งเอาไปย่างเตาถ่านนะครับจะยิ่งมีความหอมแล้วก็อร่อยมากกว่านี้นะครับนะ อร่อยมากเลย ส่วนน้ำที่เหลือนะครับจะทำน้ำราดก็ได้นะครับก็จะยิ่งอร่อยมากขึ้นนะครับนะหรือว่าใครอยากให้ทำเมนูอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ